Android ตอน การติดตั้ง keyboard ภาษาไทย ทำการดาวน์โหลดโปรแกรม Thai Keyboard ของค่าย ดอยแซนได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช จี ดับเบิลยู โอ ดอท จี แอล สแลช วาย เอ็น เอช วี เอฟ เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้ว ให้ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเครื่องคอมพิวเตอร์ จากนั้นทำการ Copy ไฟล์ thai keyboard ดอท เอ พี เค ไปยัง Drive C Android เอส ดี เค Windows Platform Tools ทำการ Paste จากนั้นเข้าไปที่ All Program ไปที่ Android เอส ดี เค ทู เลือก เอ วี ดี Manager เพื่อทำการเปิด เอ วี ดี คลิกที่ เอ วี ดี ที่สร้างไว้ จากนั้นกด Start กด Launch แล้วรอสักครู่ เมื่อ เอ วี ดี ได้ทำการรันระบบปฏิบัติการ Android ขึ้นมาแล้ว ให้ไปที่ Start พิมพ์ ซี เอ็ม ดี เพื่อเข้าไปยัง Command Prompt ของ Windows จากนั้นทำการ Change Directory ไปที่ Drive C colon backslash Android ขีด เอส ดี เค ขีด Windows backslash platform ขีด tools จากนั้นทำการติดตั้งโปรแกรม Thai Keyboard ด้วยคำสั่ง a d b install thai keyboard ดอท เอ พี เค เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้ว ตัว Command Prompt ของ Windows จะขึ้นว่า Success ให้เราทำการทดลอง โดยไปที่เมนู Setting จากนั้นเลือก Language and Keyboard จะเห็น keyboard ของ ดอยแซน Thai Keyboard ขึ้นมา ให้ติ๊กถูก แล้วคลิกโอเค จากนั้นกดปุ่ม Home เพื่อกลับไปทดสอบด้วยโปรแกรม Messaging คลิกที่ New Message ทำการคลิกค้าง แล้วเลือก Input Method จากนั้นทำการเปลี่ยน Input Method มาที่ ดอยแซน Thai Keyboard ทำการกดเปลี่ยนภาษาและทดสอบการพิมพ์ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Android ตอนการติดตั้ง Thai Keyboard